น้องว่า
ผัวเจ้าได้จ้ะ
มื้อนี้เพิ่นไปโทรบอกป้าแล้วมื้อนี้ไปโทรบอกป้าโทรบอกทางพุ่นเพิ่นสิลงแล้ว
โอ้มือได้เพิ่นลงนะ
เพิ่นประมาณมื้อฮื้อเนาะเพิ่นไป
อืม
เพราะว่าบัตรเพิ่นได้เดี๋ยวเพิ่นก็สิไป
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องทางลาวทางไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสาวบัวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าสาวบัวก็มา หาสาวมิกเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นจังไดเนาะฝนตกตุบน้อยของสาวมิก สบายดีเด้อสามิก
โดยสบายด
โดยมาแต่ใช่นะ
ี น้องมาแต่ดำนาช่วยลุง
อ
ไปืหากำลังมาฮอดกินนี่
ม
ไปกับลูกน้องแน่แล้วก็เอื้อยน้องแน่แล้วก็น้องสาวน้องแน่
ลูกน้อยได้สะ
เอาไปนำ
เอาไปน้ำ
โดย
อืมไพ่เอานะ
น้องสาวน้อง
น้องสาว
เอา โดย
อืม
น้องให้เพิ่นเอาเพราะว่าน้อง เพราะว่าน้องไม่ได้ไปโลการับจ้างไปซอยดำนาลุงจักสองมื้อน้องว่า
อื ม ผัวเจ้าได้สะ
มื้อนี้เพิ่นไปโทรบอกป้าแล้วมื้อนี้ไปโทรบอกป้าโทรบอกทางพุ่นเพิ่นสิลงแล้ว
โอ้มือได้เพิ่นลงนะ
เพิ่นประมาณมื้อฮื้อเนาะเพิ่นไป
อืม
เพราะว่าบัตรเพิ่นได้เดี๋ยวเพิ่นก็สิไป <laughs> บัตร
เจ้าได้สะ
น้องนี่บ่ได้ไปดอกอยู่กับลูกกับเต้าสิแหละไปหารับจ้างระบายสิแหละน้องนะ
อื
มื้อนั้นน้องก็ไปเมื่อวานชื่นนี้โดยน้องไปเลยก็ได้สองแสนปลายน้องลูกานะ
มโดยโดย อืมมัดเท่าไรนะ
สามมัดห้า
อืมใครดอกสามมัดหาเนาะ
น้องไปค่านะ โดยน้องไปประมาณ
พ่ออยู่บ่
พอบ่พอ
หยาบ
โดยคือมือน้องนี่บาดเนาะมือน้อง
เป็นก้าใหญ่บ่
โดย มือน้องนี่สอดเลยเป็นก้าใหญ่เนาะแล้วบ่พอแบบเวลาน้องดึงเพื่อจะได้เนาะ
อืม หากมีน้ำนั่นอยู่บ่
โดยมีน้ำน้ำนี่เพียงเนาะ
อืม
ก้ายาวก้าน้องไปดกนะ
พอจังแล้วจ้ะเนาะพอจังสามมัดหาพัน
โดย
บ่อนอื่นนี่มีแต่
โดย มีแต่ประมาณบ่อื่นนี่ก็มัดละพันแน่มัดสองพันแน่ สี่มัดห้าแน่
ถือว่ากล้ากล้าเขาเจ้าพลอยได้เนาะ
โดยแม่แนวก้าเจ้านี่พอเนาะคำว่าพอแห้งนี่เพิ่นจ้างมัดละพันเนาะ
อืม ถ้าว่าสิหยาบในเพิ่นก็สามมัดหาพัน
โดย สามมัดห้า โดย
อืมไปคู่มือบ่เดียวนี่
คือมือเนาะน้องนะ แต่ก็น้องหยุดเมื่อวานนี่เพราะว่าน้องมื้อน้องไปดกมื้อนั้นน่ะมื้อซืนนั่นน่ะเพราะว่ามี
อืม
น้องน้องนี่แหละก็เอาหลานเอาลูกน้องนะ แล้วพาขี่รถถีบแล้วก็โชว์ป้านตีนป้านโปรตีนหลาน
อืม
โดยน้องน่ะก็เลยแล่นมาคิดว่าสิเอาฮอดสามแสนว่ะ ไปได้
เลือดออกบ่
โดยเพิ่นก็กระเวิกอยู่เด้เนาะเพิ่นก็ย่างบ่ได้
อืม <laughs>
มีแต่อุ้มโดย
เจ็บได้เนาะ อืมเพิ่นบ่ให้บ่โทรบ่
ให้เนาะเพิ่นก็ให้บัตรไปเด้
อืม
แม่น้องก็เลยไปบอก
บ่ขาดบ่โปรตีนบ่
โดยโปรตีนเพิ่นนี่ก็ไข่ดึงอยู่แหละ
อืม
โปรตีนเพิ่นก็คำว่าน้อง
รถใหญ่บ่รถถีบใหญ่บ่
รถถีบเล็กน้อยเนาะ
อืม
รถถีบเล็กน้อยนี่ คำว่าน้องน้องนี่ก็คำว่าเพิ่นถีบบ่หยุดน่ะจะขาดเนาะ
แม่นอันนี้สงสัยแบบ
โดย
คาตีนแบบรถบ่หมุนแล้วนี่เพิ่นจังลงเนาะ
โดย แม่นแล้วโดยเพิ่นก็เลยจอดลง
แบบบ่มีแนวกั้นแนวหยังบ่ จังเข้าไป
บ่มี โดยบ่มี
พอจังแล้วเนาะ
โดย น้องก็เลยแล่นมาแต่เพิ่นน่ะเนาะบ่เกิกบ่ไกลเพิ่นจะฮอดเนาะ
อืม ไผอันนั้นเพิ่นโทรบอกบ่
โดยเพิ่นโทรบอกเนาะเพิ่นโทรทางพุ่นแหละเนาะแม่น้องนี่ไปบอกพู้นชาวบ้านแหละพู้นทางพุ่นแหละเอื้อนเพิ่นก็อยู่พุ่นแหละไปบอก
อืม ให้เพิ่นโทรหาแล้วเนาะ
โดยให้เพิ่นโทรให้ เพิ่นก็
อืม
คนเพิ่นรู้จักกันแหละโทรบอกน้องน้องก็ สิบ่เอาฮอดเงินเนาะสิแล่นมาเลยน้องก็
<laughs>
<laughs> ถ้าอยากได้เงินนี่สิแล่นมาเลยแน่น้องก็ได้
อืมถ้าเวลาเจ้าไปเพิ่นบ่อยากกินนมกินหยังบ่
เพิ่นก็อยากคือกันเนาะเพิ่นก็อยากอยู่เพิ่นก็หากน้องก็ไปเป็นเวลาเนาะน้องไปนี่สิบเอ็ดสิบสองโมงนี่น้องมา
อืม อืม
โดยเพราะว่าน้องไปนี่ในเฉพาะ
รีบไปรีบเฮ็ดแดดรีบมานะเนาะ
โดยน้องเฮ็ดผ้ารกเนาะ
อืมบัดผัวเจ้าได้แต่ละมื้อเลยเราไปใช่นะ
เพิ่นหาสวนดินแล้ววานนี่
อืมเมาเลยบ่ชวนดิน
อ่าแล้ว เพิ่นแล้วตอนช่วงแลงๆนี่แหละแล้วมื้อนี้เพิ่นก็ไปพุ่นมื้อนี้
เพิ่นชวนได้จักมื้อเลย
เพิ่นชวนได้สามสี่มื้อเนาะ
แบบ ได้แบบได้วันบ่หรือว่าเมาเป็นกองบ่
เหมาเป็นกองเนาะ
กองหนึ่งเท่าไหร่นะ
กองละสองแสน
อืมมันมีจักกองใช่ไหม
มีสองกองเลยแต่ว่ามันหลายเนาะ
อืม
มันหลายเพราะว่าโดยเพิ่นก็ตกใส่เจ็บแล้วเนาะ
เพื่อชวนเบิด อืม
เพื่อเพิ่นสิชวนเบิดนะ ว่าฝนตกห่ำช่วงฝนตกห่ำเพิ่นก็หยุด บ่ได้ชวน
อืมลำบากนี่เนาะ
โดยก็ลำบากพลาเตอะลาเตินหั้นแหละ
ก็คือแล้วแล้วบัดนี้เนาะ
โดยก็คือเพิ่นแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิเอาสังกะสีมามุงไม้ไว้แล้วก็เพิ่นก็ไปเลยเนาะบัดนี้
อืม แล้วยืมเงินกับเจ้ามาเฮ็ดเฮ็ดวัดเฮ็ดใบเท่าไหร่นะ
หกพัน
หกพันก็คือยังเหลืออยู่บ่
โดยเพิ่นก็เหลือเก็บไว้ลงเนาะ
โอ้เก็บไว้บัดขาลงไปแล้วเนาะ
โดยเก็บไว้ขาลงไป
อืมเพื่อเฮาเฮ็ดดอกเฮ็ดงานได้เงิน เนาะ
โดย
ที่เหลือเฮาก็เอาไปซื้อกินน้ำเวลาบ่ได้เฮ็ดดอกเฮ็ดงานเฮาเฮ็ดบ่ได้อีหยัง
นั่นแหละ โดย
ก็พอได้มีเก็บแน่เนาะ
โดยโดย
อืมป้าไปเบิ่งตูบหน่อยเจ้าปีนี้ได้ผลตกช่องสามมื้อนะ
กะหัวเปียกบ่ได้เนาะลมแดงมาก็ได้กะโหคือแน่เพราะว่าน้องก็เมื่อคืนนี่นะพาลูกน้อยเพิ่นขึ้นไปนอนพุ่นเนาะเพราะว่ามันก็พิษอันแผลเพิ่นแหละเป็นไข้ขึ้นแฮง
อืม อืมเป็นไข้บ่เดียวนี่
ก็เลยพาเพิ่น โดยพาเพิ่นขึ้นไปนอนสองคืนแล้วน้องพาเพิ่นขึ้นไปนอน
ขึ้นมานอนเทิงบ่
โดย
ผัวเจ้าได้จ้ะ
เพิ่นนอนอยู่ดุม
อืมเป็นจังได้คือว่าคือได้ขึ้นไปนอนเทิงมันมืดบ่อยู่ดุมนี่
แบบเพิ่นไข้ขึ้นแฮงนะน้องบ่จักความเฮ็ดนะ
มีแต่ให้แม่ช่วย
โดยขึ้นไปได้แค่นี้เพิ่น
อืม
มีฟืนมีไผไต่ มีน้องน้องบ่มีฟืนบ่มีไผเนาะมีแต่ไผโคม
โดยโดย อืม
กะหกแน่เนาะว่า
ก็คือเฮือนชานเจ้านี่ก็ ยังไม่ได้ดำเนินการเลยเนาะสามี
โดย โดยก็น้องก็
ได้ตั้งแต่เช้า
โดย น้องก็อยู่กับน้อยน้องนี่แหละ
อืมผุนเนาะ ก็คือยังไม่ได้ดำเนินการต่อเนาะก็มีแต่เสา อ่า ย่อได้แต่เสาเนาะ ก็สิบ่ไปก็บ่ได้เด้เนาะอยากได้เฮือนเนาะ
โดย
คือตูบน้อยนี่ก็ถ้าว่าลมมาแห้งๆนี่ก็ บ่ฮู้ว่าสิไปมื้อใด
โดยกะอู้อู้ว่าแล้วเนาะแต่กะคือย้านแน่แล้วกะหัวเปียกเบิดเลย
อืม ยังหัวอยู่บ่นี่กะ
โดยขนาดน้องเอาผ้าแพรตรงห้องลงมาให้มันไหลลงมาเรื่อยนั่นนี่ก็ยังหัวคือเก่าเนาะ
อืม
กะหัวหยัดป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 ัดแล้วกะพาลูกชนไว้แต่เจหม้องไหนมันบ่หัว
อืมบัด ช่วงเวลาผลพระผลหยังกับผ้า เปียกอยู่บ่นี่
เปียกเบิดเลย น้องน่ะพาแต่ได้แต่ลูกอยู่อยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบอยู่แบบหอมมันบ่อันนั้นหั้นนะ
อืม อืม อันนี้บ่เบิ่งหัวนะ
โดย
ก็เลยเอานี่ขังแอมไว้
โดยแม่นแล้ว
อื
โดย
มผุนเนาะ
โดย
ทั้งทั้งหัวก็เปียกอยู่บ่นี่
โดยก็เปียกเบิดเลย
อืม
น้องมีแต่พาลูกมานอนหม้องที่น้องตรงไว้ค้างไว้หั้นแหละ
โอ้อันอันนี้ก็คือทั้งหัวบ่
พุ่นเนาะแท้ๆจริงเธอพุ่นทั้งเทิงหัว แต่ว่าน้องนี่พาลูกมานอนนี่เนาะ
อืม
เพราะว่าทางนั้นหัวแห้งกว่าทางนี้เนาะ
โอ้แต่ก่อนนี่ทั้งนี้ทั้งหัว
โดย
มันนี่ทั้งนี้หัวแห้ง
โดย
ก็เลยย้าย ย้ายมาทั้งนี้เป็นทั้งหัว
โดย
ป้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เนาะทั้งเพิ่นขังนี่ก็สิถือว่าหัวบ่แห้งเนาะ
โดย
อืมถ้าว่าผัวเจ้าไปเฮ็ดเวียกทำงานได้จ้ะ เจ้า
น้องก็อยู่
สิขึ้นนอนนำแม่บ่หรือว่าลงมานอนดุม
บ่เนาะเพราะว่าภายในสองมื้อที่น้องพาลูกขึ้นไปนอนนี่มีแต่เพิ่นมีแต่ไห้กับไห้อย่างเดียวเนาะ
อืมเพิ่นเจ็บเด้
โดยแม่นแล้วก็ก็ถืออยู่เพิ่นเจ็บเนาะกับว่าเพิ่นน้องพาเพิ่นย้ายขึ้นนอนพุ่นเนาะแต่ว่าน้องนี่สิพาเพิ่นนอนกระตูบคือเก่านี่แหละเพราะว่าหลายคนเนาะโดย
อืมถ้าว่า ตีนเพิ่นเช้าเจ็บหรือว่าเพิ่นเช้าไข้ก็สิได้ลงมานอนคือเก่า
โดยแม่นแล้ว
ถึงว่าผัวไปแล้วเจ้าก็ มานอนคือเก่า
โดยน้องก็ลงมานอนคือเก่าน้องนะเพราะว่าน้องก็
อื ม
บ่กล้าปะเนาะเพราะว่าเป็นส่ำส่ำเพื่อนน้องหลังหนึ่งเนาะ
อืมโดยอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
อืม อืม อืม
ก็คือสิไปสองสามมื้อแหละเนาะ
โดย
อืมเฮ็ดอีได้จะลูกเต้ายังบ่เซาเพิ่นก็สิไปอยู่บ่
โดย น้องก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะเพิ่นก็มีแต่บ่อยากให้น้องไปหาลูกกาลูกมุ้งปะลูกปะเต้าเพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าเพิ่นลงไปแล้วเพิ่นว่าสิขอเบิกเงินนำเจ้นำเฮียมาให้ก่อนเพิ่นว่าเพราะว่าอีบาปลูกเนาะไปปะเท่าใดมีแต่เพิ่นเป็นกูเทื่อเนาะน้องไปนะ
โดย
โดยมาแล้วก็ลางเทื่อก็แหมขึ้นตอนค่ำตอนคืนฮะบ่แหมแรงส่ำตอนเพิ่นเป็นเมื่อคืนนี้เนาะกับมื้อวานนี้เนาะ
อืม คือว่าแหละเพิ่นยังเจ็บเนาะ
โดย
แบบตีนเพิ่นแบบบ่ง่ายแล้วก็เนาะเด็กน้อยเนาะขนาดผู้ใหญ่ก็โอ้ยถ้าได้เจ็บได้ปวดแล้วก็
โดย โดยแม่นแล้วเพราะว่าน้องก็
ช่วงใหม่ๆนี่ก็ยังเจ็บ
พาแล่นมาเนาะมาถามเอื้อยว่าเป็นจั่งใดเป็นหยังเป็นหยังว่าน้องก็ว่ารถถีบใหญ่เกาะว่าซั่นนะ
อืม
น้องก็พาแล่นมาเนาะมีแต่แล่นอย่างเดียวเนาะย่างก็บ่ได้ย่างเนาะน้องมื้อนั้นน่ะเพราะว่าย้านลูกเป็นแรงเนาะย้านว่า
อืม
เป็นแผลเป็นเลือดเป็นหยังหั้นนะน้องมาแล้วก็เลือดเต็มแข้งเต็มขาบ่ได้เพิ่นน่ะ
อืม
คาวเลือดอื้อๆเลย
แล้วเพิ่นพาไปนั่นอยู่บ่แม่เจ้าพาไปหาหมอหาหยังอยู่บ่
น้องมา บ่
มีแต่ผ้าเช็ดอีหยัง
โดยแม่นแล้ว
อืม
มื้อนั้นก็พอดีเปื้อนเบิดเลยนะอันเลือดก็หลายเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นเนื้ออ่อนเนาะ
อืมแม่น
เลือดนี่หลายเลือดนี่น้องมาแล้วก็น้องก็เข้าไปซื้อแนวล้างแผลมาให้เพิ่นแล้วก็
อืม
ทายาแดงให้เพิ่นน้องน่ะเพิ่นก็ติงหน่อยหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เพิ่นน่ะ
อืมตอนนี้ไข้เพิ่นก็ลดแล้วบ่
โดยไข้เพิ่นก็ลดแล้วเพิ่นก็เริ่มย่างได้เนาะเพิ่นก็เริ่มเย็กนะ
อืม
เพิ่นน่ะเย็กเอาย่างนะ
มื้อก่อนถือว่าแบบเป็นไหมเนาะ
โดยแม่นแล้ว
กลางคืนมาก็คือว่าเริ่มปวดเริ่มหยังหั้นแหละ
โดยอาจจะเป็นพิษนั่นก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
โดยน้องก็เอาน้ำโพะเอาอิหยังโพะเพิ่นก็บ่เซาจักเทื่อนะน้องก็เลยเอิ้นแม่แล้วก็ให้เพิ่นเยื้องโคมลงมาเอา
อืม อืม
เพราะว่ามืดเนาะเพราะว่าน้องบ่มีโคมนะมื้อนั้น
ผัวเจ้าก็บ่ช่างเฮ็ดเนาะ
โดย
อีกอย่างเพิ่นก็เป็นผู้ชายแน่บ่ติเพิ่น
โดย โดยแม่นแล้ว
มีแต่ถ้าเพิ่นไปนี่ก็ให้เพิ่น
น้องก็ให้เพิ่นฝากเงินฝากคำมาให้แหน่เนาะ
อืม
พอได้ว่าเออจั่งบ่ได้ไปปะลูกโดย
ให้เพิ่นเก็บให้แหน่เนาะ บ่ให้เพิ่นไปดินทะเลทลายอีกแหละ
นั่นแน่น้องก็
ตั้งใจเก็บเงินนะลูกเมียคองอยู่บ้าน
โดย โดยน้องก็ขอให้เพิ่นเป็นจั่งซั้นเนาะโดย
อีกอย่าง แม่นอีกอย่างก็เฮาบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่มีแต่ฝากเงินมาซื้อข้าวอย่างเดียวแหล้วบัดนี้
โดย โดยน้องก็ให้เพิ่นเป็นจั่งซั้นเนาะ
เก็บเงินเก็บหยังแล้วเฮ็ดเฮือนนี่เฮือนเฮาก็ตั้งอยู่เนาะมีแต่เสา
โดย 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 โดย
ยังบ่ได้ขึ้นโครงห้างครับ
โดย เพราะว่าน้องก็คิดอีบาปลูกอยู่เนาะเวลาน้องไปซี้เดะ ทุกเวียกเนาะน้องนี่ไปคุมื้อคุมื้อน้องบ่ได้อยู่บ่ได้เซาไปหาเงินหาคำน้องก็มาลางเทื่อก็ให้แม่ห้าสิบน้องมาเทื่อใด
แม่น อืมค่าเพิ่นเอาบ่
โดย
อืม
น้องก็ให้เพิ่นห้าสิบเพราะว่าอีบาปแม่เนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็เอาให้น้องต้องต่อยเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้หาหยัง
โดย คือเบิดแนวอยู่แนวกินนี่น้องก็ไปหาหน่อไม้
อืม
มื้อนี้น้องก็บ่ได้ไปมื้อนี้
พากันกินข้าวกับหยังซะบัดแลงนี่
เพราะว่า ยังบ่มีแนวกินน้องนะ
ยังบ่มี
โดย
อืม
บ่มีฮอดแนวกินให้ลูก แล้วก็มื้อนี้น้องก็ไปพู้นเพิ่นก็แกงหน่อไม้สู่กิน
อืม
เพราะว่าน้องก็ให้น้องน้องนั่นแหละเพิ่นไปหานำริมห้วยให้ แล้วก็หน่อไม้นี่ก็หลายเนาะเพิ่นว่าหน่อไม้นี่หน่อไม้เหี่ยวแลงชะลึอยู่เพิ่นว่า
โอ้ เนาะ
โดยงามแนมเพิ่นว่า ก็เฮ็ดพร้อมเพิ่นน่ะเฮ็ดพร้อม
เห็ดปวกบ่
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าแล้วก็เฮ็ดถ่าน
อืม แกงแซ่บได้เห็ดถ่านเนาะ
โดยเพิ่นได้ดอกใหญ่หลายเพิ่นได้หลายเติบเพิ่นได้
อืม ถือว่าดอกใหญ่ได้เห็ดถ่าน
โดย
ฮะส่ำนั้นก็ให้ผัวไป ทำงานอิหยังก็ตั้งใจบอกผัวตั้งใจเพราะว่าเรือนชานก็ยังมีแต่เสา
โดย โดย
จะไปเพื่อหยัง เพื่อหาเงินมาเฮ็ดดอกเฮ็ดเรือนเนาะบอกเพิ่น
โดย โดย
บ่ต้องไปแบบ
น้องก็บอกเพิ่นเรื่อยๆเนาะ
แม่น
น้องก็คอยบอกเพิ่นเรื่อยๆอยู่ให้เป็นมุกเป็นใจเอาให้เอ้ยแบบว่าสมว่าเราทุกข์เรายากเนาะ มีแต่ด้น
กะว่าถ้าว่า
หาเงินหาคำ
ผัวเจ้าไปหาเงินถ้าว่า เก็บเงินพออ่าได้ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็เจ้าก็สิลงไปนำบ่
น้องก็
ฝากเงินมาให้เจ้าเฮ็ดวัดเฮ็ดไว้เจ้าก็สิลงนำเพิ่นบ่
น้องก็อยากลงอยู่เนาะ โดย สมมุติว่าเอื้อยผงเพิ่นเอาลูกเอาผัวก็ลาเพิ่นไปอยู่นำลูกนำผัวเพิ่นก็บ่มีไผอยู่นำแม่อีกหั้นน่ะ
อืมเอ้าอันไผอ้ายเจ้าบ่นะ อยู่ตอนนี้ก็ให้อ้ายเจ้าอยู่ท้าเนาะเจ้าก็
โดย โดยก็ถูกอยู่เนาะน้องก็อยากไปอยู่เนาะ เพราะว่า
อืมไปช่วยกันหาเด้
น้องว่า โดย
หาผู้เดียวบางทีก็เฮ็ดเรือนก็ ย้านบ่พอเด้
โดย น้องก็บอกลูกบอกผัวแล้วเนาะให้เพิ่นลงไปประมาณได้ปีหนึ่งเนาะหรือว่าปีปลายก็ให้เพิ่นโอนเงินมาให้เนาะถ้าว่าเพิ่นอยากได้คนงานบ่อิหยังบ่น้องก็
อืมจะช่วยกัน
โดยน้องก็สิลงไปหาช่วยกัน
แม่น
โดย เพราะว่าผัวหาผู้เดียวก็คิดอีบาปเพิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นหาผู้เดียวหั้นนะ
แม่น
เราจะได้ลงไปก็ช่วยกันหา
อืม
ดิ้นรนหาน้องนะ
ก็คือไม้ตอกเจ้าตอนนี้ได้ซะ
ไม้ตอกน้องตอนนี้ก็คือ
ปะไว้นี่เลยบ่
โดยน้องก็ปะไว้นี่เด้อแล้วก็จะเอามุงสังกะสีไว้
อืม มุงไว้
โดย
อืม
แล้วก็มุงไว้น้องนะ
ถือว่าไม้เราก็มีแหละเนาะ มีแต่หาเงินมาเฮ็ดมาสร้างเอา
โดย โดยแม่นแล้ว
จังไดก็สู้ๆคิดว่าโอ้ยคิดว่าใส่
โดย
มุงหลังหลักหลังคาเรียบร้อยแล้วมาก็ยังคือเก่าเนาะ
โดย
อืม
เพราะว่าน้องก็
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะถ้าอยากช่วยเหลือทางสาวมิกเพิ่นนี้ก็
โดย
ต่อเติมให้สาวมิกเพิ่นก็อยากให้สาวบัวเป็นสะพานบุญก็ยินดีเด้อตอนนี้สาวมิกก็ถือว่า ยังบ่ได้เฮ็ดฮอดโครงห้างเนาะ
โดย
อืมตอนนี้ก็ทางอ่า
เพราะว่าเงินที่น้องหาก็จะบ่เพียงพอเนาะ เพราะว่าหาก็พอได้ซื้อกินวันวันไปเนาะ โดย
อืม
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำแหน่ พอได้ซื้อของอยู่ของกินให้ลูกแหน่ แล้วก็น้องก็หาก็บ่ทันเนาะ
แม่นปีนี้ยังแล้วโลดปีนี้เนาะ
โดย โดย
เพราะว่าเฮ็ดกะพุ่นนาวาน
โดย แล้วก็
สองสามไร่เนาะ
โดย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่นะ
แล้วก็ น้องบ่มีเงินซื้อ
อืม
บ่มีเงินซื้อน้องนะ
ชอบหนึ่งเท่าไรเดียวนี่
สอบหนึ่งมื้อว่าพันปลายเนาะ
อืมบ่ได้ถึกๆได้เนาะ
โดย
ป้าปะเราเบิ่งดู พุ่นไห้นาตากาเพิ่น
โดย
เฮือนของชาวมิกใหม่ก็มุงไว้บ่นี่
โดย ไม่นี่น้องยังทันได้มุงเนาะ น้องอากำลังจะมุงดินบล็อกไว้ก่อนเนาะ น้องมุงแล้วดินบล็อก
อืม เพื่ออ่า ถึกผลได้ก็บ่ดีได้นี่เนาะ
โดย
เราต้องมุงต้องหยังไว้นำ
โดย
อันนี้เป็นไม้ว่าเตียงเพิ่นชื่อให้บ่
โดย แม่นแล้ว
อืม
มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อให้น้อง
แม่นแม่น
โดย
แต่ว่า ใส่หลังโลกหลังคาไว้เนาะ
โดย
อันนี้ก็ถือว่ายัง บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยมีแต่เสา
เพราะว่าอันนี้ก็ <laughs> เพิ่นก็ว่ามันยุ่ยเบิดแหล้วเนาะ ช่างเพิ่นมาแนมมาเบิ่งเนาะ
อืม
เพิ่นมาเบิ่ง
ไผนะ
เพิ่นก็เป็นเอื้อน้องน้องนี่แหละ เพิ่นย่างมาเบิ่ง เพราะว่าลมแรงเนาะมื้อนั้นก็แรงขนาดพายุมาแรงขนาด
อืม
เพิ่นว่าโอ้ยยุ่ยเนาะเพิ่นว่า
โดยโดย
เพิ่นยุ่ยเนาะแบบบ่บ่เทียมกันบ่นั่นกันหั้นนะเพิ่นว่า
อืม มีหยังอันนี้ก็เปิดไว้บ่นะ
โดย เป็นหน้าต่าง
ให้อากาศเข้า
โดย
อืม
เวลาตอนคืนนี่มันจะร้อนเนาะ แล้วก็ยุงก็หลายหลายยุงนี่
อืมใครแต่กลางมุ้งเนาะ
โดยใครแต่กางมุ้ง มุ้งน้องก็ขาดเนาะ แล้วก็ เอามุ้งใบหนึ่งแล้วก็เอามาห้อมเจาะๆแล้วก็ <laughs> นอนนำกันอยู่ได้โดย
มุ้งขาด อืมบ่ได้ชื่อใหม่บ่จ้ะ
น้องมีเงินเพียงพอซื้อดอกน้องนะ
อืม
เพราะว่าน้องก็ไปโลกาก็ขาดๆเขินๆ จักหน่อยลูกเป็นแล้วก็โจ๊ะน้องนะ
อืม
จักหน่อยมีเป็นนี่เป็นหั้นแล้วก็โจ๊ะน้องนะ บ่ได้ไปสิได้ดอกน้องนะ
โดยโดย เวลาฝนตกนี่บ่อังหมดบ่แถวนี่
อั่งมาเลยเนาะ อั่งมาเลยแล้วก็พอดีน้องเป่งลงพี่เนาะ
อืม
น้องเป่งลง
ปล่อยให้เพิ่นไหลออกเลยเนาะ
โดย
ลงหลุมพู้
โดย คือมื้ออื่นนี่ก็น้องก็บ่ได้อยู่เนาะมื้ออื่น
ฮะ สิไปใช้อีกมื้ออื่นนี่
มื้ออื่นนี้น้องก็จะไปช่วยเพิ่นอีกเนาะ
ช่วยเพิ่นคุมื้อ
น้องจะไปช่วยเพิ่นสองมื้อเนาะ
อืม
โดย น้องไปช่วยเพิ่นสองมื้อ มื้ออื่นน้องก็เอาน้องลูกน้องนี่ไปอีกน้องนะ เพราะว่าไปแบบนี้นะน้องเอาไปนำอยู่
อืม
คันว่าไปดกทางอื่นทางไกลน้องบ่ได้เอาเพิ่นไปนำ
พาไปนะแม่
โดย ปะไว้นำแม่
อืม อ่ะจังไรก็สู้ๆเนาะสามิก
โดย
ผัวไปแล้วก็อดเอาและอยู่สองคนกับลูก
โดย
เห็นได้จ้ะอยู่น้ำกันซี่กับบ่มีเงิน
โดยแม่นแล้ว
ไปหารับหลอกรับจ้างกับพ่อได้อ่า ชื่อชื่ออยู่ชื่อกินเด็กหน่อยบ่พอสิได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาน
โดย โดยแม่นแล้ว
ลองตัดสินใจให้ผัวอันไปหาเงิน
ไปลองเบิ่งเนาะ
พังไทยลองเบิ่งเนาะ
โดยน้องก็อยาก
บางคนไปนี่ก็ มีรถเนาะ
โดย
มีรถรถไถ
โดย
หรือว่าได้เฮ็ดดอกเฮ็ดเฮือนเฮาก็ลองให้ผัวเฮาไปลองเบิ่ง
น้องก็อยากให้เพิ่นไปลองเบิ่งเนาะโดย
บางทีอาจจะได้ แม่น
ลางคนเนาะไปปะจากลูกจากเมียแล้วก็เป็นมุกเป็นใจเนาะ
แม่นแม่น
โดยเป็นมุกเป็นใจแล้วก็
อืม
แพงลูกแพงเมียโอนเงินโอนคำให้ลูกให้เมียคือเก่าเนาะเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานจนแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องก็เคยเห็นผู้เรือนใกล้ดอกเนาะเพิ่นเป็นมุกเป็นใจเฮ็ดเรือนผู้เดียวเลยเนาะ
แม่นแม่น
เบิดหลังใหญ่เลย
นี่ก็ให้เราสู้ๆหน่อยเนาะเพื่อลูกเพื่อเมียเฮ็ดได้ซะบ่มีสิได้จะบ่ไปก็สิได้นอนอยู่แต่แบบนี้เนาะ
โดย โดย โดยแม่นแล้ว
จังใดก็สู้ๆมื้อนี้จะแวะเข้ามาเยี่ยมมายาม คิดว่ามุงโครงห้างอีหยังเรียบร้อยแล้วก็คือเดือแต่เช้าไล่แต่เช้า
โดย โดย โดย
จังใดก็สู้ๆเนาะ
โดย
อ่ะจังใดก็กลับก่อนเด้อสาวมิกเด้อ
โดย
โดยอาสบายดีเนาะ
วันนี้โดยสบายดีโดย
โดยมื้อนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทางสาวมิกเพิ่นเนาะก็คือเฮือนชานของสาวมิกนี่ก็ อ่าถือว่าบ่ได้คืบหน้าเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าอ่า มีแต่เสาแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวมิกเพิ่นก็เลยตัดสินใจให้อา ผัวไป เฮ็ดงานอยู่เมืองไทย อ่าบางทีอาจจะได้คือกันกับหมู่เนาะ ก็เจ้าไปนี่ก็โอ้ยได้เฮือนบางทีก็ได้รถเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เห็นใจทั้งอาสามิกเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็สิได้กลับก่อนก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี